บอกแล้วเราโอนเราโอนไม่ใช่ เอาอยู่เลย
เพราะว่าหน้าคุณเว้ย
พักเดียวเดี๋ยวก็ พักเดียวเดี๋ยวก็ถ่ายเลย
แล้วโดนไหนบ้างวิน
บ้านนอนหลับไปพาพวกไปเรียก
ที่บ้าน
ได้ปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของการกวดขันจับกุม ผู้ประกอบอาชีพ ออกเงินกู้นอกระบบนะครับ ในส่วนของตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ในภาพรวมของตำรวจภูธรภาคหนึ่งครับ ครับผม
ที่น่าสนใจอย่างนี้นะครับดอกเบี้ยเกินตามเกินกฎหมายกำหนดเป็นเรื่องผิดกฎหมาย แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยภาคหนึ่งเนี่ย ได้ มี กลุ่มแก๊งเงินกู้ ออกทำงาน ผิดกฎหมายอีกในจังหวัด รอบๆปริมณฑลและก็ในพื้นที่ของตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ก็เลยได้มีการสั่งให้มีการระดมนะครับกวาดล้างตรวจสอบและก็จับกุมไม่มีเงินจ่าย แล้วเนี่ยจะได้รับอันตรายต่างๆนะครับก็เป็นความหวาดกลัวที่พี่น้องประชาชนได้รับข่มขู่ทำร้ายร่างกาย ยอมไม่ได้ครับ ก็วันนี้มา ทำผิดกฎหมายต่อไปครับ ก็อยากจะทราบ ตรงนี้มาไว้กับเรา ใช่ไหม แล้ว ATM นี่ก็ของเขาใช่ไหม เนี่ย แล้วทำไมเราไปบอกไม่น่าจะ ที่จังหวัดไหน ลพบุรีด้วยกัน ไม่ได้โอนแล้วมาครอบครองได้ไง
ก็
ปืน
มาผิดที่ในบ้าน
ผิดมือ ผิดมือ
ครับ ดำเนินคดี
ก็ไม่มีสิทธิ์อยู่แล้ว
ครับ
เพิกถอนไป
ครับ
แล้วไอ้เจ้าของปืนก็ เป็นใครก็เดี๋ยวทำเรื่องเพิกถอนไปเลย
ครับผม
นะไม่ได้หรอกมันไม่ได้นะ โดนลูกค้าไล่ทุบ
โดนกระทืบ
เก็บดีฮะ ไม่ได้เลยนะไปข่มขู่ไปอะไรเขาเนี่ยไม่ได้เลยนะ